เราจะลองตัดผมครั้งแรกในชีวิตค่ะทุกคน เชื่อใจน้องไหม
ได้อยู่
แม่ตัดสวยนะสปองสปองออกมา สิ่งใด ๆ ที่ข้าพเจ้าได้ทำผิดพลาดไป
กูไม่ได้บวช ไม่มั่นใจในตัวเองเลยแล้วกูจะมั่นใจไหมเนี่ย
อ้าว
พังมึงกดเป็ดอยู่
แม่แม่แม่มันพังแล้วแม่
มา ดิตัดก่อน
สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของโยชินะคะ EP นี้กลับมาแล้วค่ะสำหรับช่วงโยลองทำค่ะทุกคนสำหรับโยลองทำ EP นี้นะคะ เราจะลองตัดผมครั้งแรกในชีวิตค่ะทุกคน แต่จะตัดผมใครดีนะเดี๋ยวเราจะต้องไปหาเหยื่อค่ะ เจอแน่
ทำอะไร
หล่อนฉันอยากทำรายการ
รายการอะไร
โยลองทำ หล่อนรู้ใช่ไหมเห็นอะไรในมือฉันไหมตอนนี้ฉันเครียดมากฉันหาแบบไม่ได้เลยหล่อนมาเป็นแบบให้ฉันได้ไหมเนี่ยเพราะว่าผมหล่อนน่ะ มันก็ยาวละมันยาวจนกระชากได้ละ
ตัดตรงอะไรถามก่อน
ลองทรงฉันน่ะเคยไว้มาก่อน หล่อนเชื่อใจฉันว่าฉันน่ะสามารถทำได้เชื่อใจน้องไหม
เชื่อ ได้อยู่
ได้อยู่เชื่อมั่นในตัวลูกสาวคนนี้ได้เลยโอเคจับมือ
ถ้าสมมุติแหว่งไรผมหนึ่งข้าง
ก่อน ฉันให้คิ้วหล่อนหนึ่งข้างเลยเอาไหมแบบอืดไปเลย
โอเคนะพูดแล้วนะ
โอเคพูดแล้ว
เราลองตัดชาปองก่อนไหม
ปองตัดไหม
เราลองตัดชาปองก่อนไหมก่อนที่จะมาเทสอะ
มาเร็ว มาเร็ว ตัดแม่ตัดสวยนะสปองสปองออกมาแม่ตัดสวยนะตายแล้วลูกสาวฉันก็ยังไม่ไว้วางใจเอาละค่ะตอนนี้นะคะพี่ฮาร์ดพร้อมหรือยังพูดสิ
อ๋อ
หล่อนพูดตามฉันนะวจีกรรม
อีสัตว์เอา
กายกรรมสิ่งใดๆที่ข้าพเจ้าได้ทำผิดพลาดไป
กูไม่ได้บวช
เล็บเป็นโยชิตอนมัธยมอยากจะบอกว่านะคะ EP นี้เป็น
ว่า
EP ที่โยรอมานานมากเวลาที่พี่ฮาร์ดมาสายเวลาที่พี่ฮาร์ดสลวนเวลาที่พี่ฮาร์ดอะ มันโอ๊ยมันโอ๊ย
อ๋อ อ๋อ อุ้ยอุ้ย
คุณผู้ชมเมื่อกี้มือยังไม่จิกที่หัวเลยอีนี่แบบว่าได้จ้ะ
มันไม่เป็นคนอย่างนี้
หล่อนรู้ไหมว่าหล่อนอยู่ในกำมือใครเอาแล้วนะเริ่มเลยสาธุขอให้ครั้งนี้
มือตัดดีๆ
โอเค
ไม่มั่นใจในตัวเองเลยแล้วกูจะมั่นใจไหมเนี่ย
เอานะหลับตาหลับตาหลับตาเดี๋ยวจะเอาตรงนี้ก่อนให้มันมีฟุต
อันนึงเหรอ
ว้ายมันดังแล้วมึงมันดังแล้วอุ้ยผมหลุดแล้ว
เอาอันนี้คือนิดนึงเดี๋ยวจะไม่กระเด็นอ่ะ
อ้าว
พังมึงกดเป็ดอยู่
อ้าว แม่แม่แม่มันพังแล้วแม่
มา ดิตัดก่อนโหสั่นมากอ่ะที่สั่นไปถึงหูกูเลยเนี่ย
ขุนช้างต้องมาแล้วนะ
อย่าเล่นอย่าเล่นนะดีๆ
สวยนะแค่นี้ก็พอแล้วแหละ
ไม่เอาดีๆ
เอานี้ออกไหมฉันว่ามันเกะกะ
ไม่ได้
โอเค
พระเลยนะหน้ากูเป็นไงบ้างอ่ะ
นะมึงยังเริ่ม
โอเค
มึงกูว่ามันต้องไปร้านแล้วแหละ
ทำไมอ่ะ
ฉันไม่เข้าใจว่าแบบ เนี่ยข้างหลังอ่ะมันไม่ออกอ่ะดูดิ
อ่ะ ลอง ออกยัง
เออออกแล้วออกแล้วอุ้ยออกแล้วออกแล้ว
มึงอย่าย้ำมึงกดหัวเดี๋ยวมันแหว่งนะโอ้โหใส่ซะเป็นของเล่นเลย เครียดอะ เครียดอะ
อุ๊ยหล่อนมันได้อยู่หล่อนเก็บขอบได้
ทำไมมันดูแบบ เสร็จแล้วไปเล่นเนี่ยหลวงพี่เท่งต่อเลยที่มา
แต่ก็ดูดีอยู่นะ feel แบบรวบตึงไม่ตายเวเนก็คือเวเน signature hair
ร้านไหนรับแก้ผมมั้งเนี่ย
เอาดีๆหล่อนตัดผมซาร่าหน้าหล่อนดูแบบเป็น feel มัธยมอยู่นะ
เอาไหมล่ะ
เวลาหล่อนแบบผมยาวแล้วมันดูมีอายุ
ดูแลกูเหรอ
โกนหนวดก็คือเข้าโรงเรียนได้เลยแม่โอ้ยเนี่ยมันก็เริ่มมาละหุยหัวสวยมาก
หัวสวยปะ
หัวสวยไม่ไหว
แม่ หัวสวยตอนเด็กๆแม่เลี้ยงแบบความหน้าไงหน้าเลยแบนไปหมดเลยชิบหาย
วิธีการเช็คนะคะคุณผู้ชมว่า
จัด
จริงๆแล้วอะ เราอะผ่านหรือยังเราต้องแบบ <laughs> ขอโทษพี่อาร์ต
เออชี้เอาคุ้มเลยนะ
ขอโทษ
EP เนี้ยอีห่า
ดีนะเนี่ยแต่เราไปกันตรงนี้เองนะ
เฮ้ยเนี่ยก็กดกดดิ กดเลย
กดอย่างเงี้ยเหรอ
กดเลยกดอีก <laughs> เนื้อยุก
เนื้ออยู่
เนื้อยุกขึ้นมาเลย
สรุปเนื้อติดมากับแบตเตอรี่นะ
ใครอยากให้นางตัดให้ก็พิมพ์มา
พิมพ์มาได้ค่ะติดต่อได้ ตอนนี้หมายรู้ไหมฉันเคยไปงานวัดเขาประกาศออกใหม่
ว่า
ปิดทอง
ตอนแรกก็อยากให้ถ่ายข้างๆด้วยแต่ก็แบบไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แล้วตอนนี้
น้องทำได้พี่ฮานไม่เชื่อใจน้องหรอนี่เราทำคลิปตัดผมนะ
มึงตัดทั้งหัวแล้วไม่เชื่อใจอะไรล่ะ
เราจะมาอีก
เครียดว่ะ
step หนึ่งก็คือข้างๆ
ลองกดดิกดแต่ไม่ต้องกดแรงมากเทสก่อนเข้าปะ เข้าอยู่ได้ไหมได้
ไง
ดีนะเนี่ยไม่ได้กลับไปเผาศพญาติเมียก็คิดว่ากูบวชหน้าไฟให้
ได้ไหมอะ
ได้อยู่เฮ้ยเนี่ยได้เหมือนเด็กเลยทำไมข้างหลังมันยังนี่อยู่เลยอะ
<laughs>
ทำไมข้างหลังมันยังยาวอยู่เลยอะตรงนี้
เอาโอเคอันนี้ปัดขึ้น
เฮ้ยมึง
ไม่แบบเอาแค่นี้เออแค่นี้พอ
ต้องค่อยๆถ่ายนะ
จริงๆมันเป็นทรงที่ง่าย
เป็นประสบอุบัติเหตุมันเป็นทรงที่ง่ายมากเลยนะทรงเนี้ยแต่ถ้าสมมุติเบ้าหน้าไม่ได้ดีก็ นิด
มันน่ามั่นใจหรอ ฮะ
ก็คือว่า
คือเอาจริงๆป้าสำหรับตัวโยนะการตัด skinhead น่ะโยคิดว่ามันง่ายนะแต่แบบพอไม่รู้เป็นเพราะแบบด้วยความที่นายแบบเราไม่สวย
ไม่จริงไม่จริง
หรือว่าแบตเตอรี่ไม่คมหรือว่าเราแบบไม่ดีเองหรือว่ายังไงนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ย
ทุกคนว่าทรงนี้เข้าไหม
อะยังไง
โหวตมา
ให้ feel อารมณ์เหมือนโยเป็นครูฝ่ายปกครองที่กำลังโกนผมเด็กเข้าใจ feel รอน
เอางี้ไหมถ้าสมมุติถึง80ไลค์หล่อนตัดผมสั้น ก็คือ
ตัดต่อเลยก็ได้มึงถ้า80ไลค์อ่ะมึงไม่ต้องรอให้เขาโหวตให้เขากดไลค์หรอกนั่งต่อได้เลย
ทุกคนอยากให้พี่โยตัดผมสั้นไหม
โอ๊ย
โดยช่างคนนี้
ไม่เอา อย่าเพิ่งตรงนี้นะผมอยู่เลยนะคะอย่าเพิ่งทำ challenge กับคุณผู้ชมอะฝากก่อนสำหรับรายการโยลองทำนะคะอยากจะ
โยลองทำที่หายไปเนิ่นนาน
ให้โยลองทำอะไรอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะอ่านคอมเมนต์ใครที่ได้แบบ top เนาะแล้วก็จะมาทำดีกว่าโอเคนะคะทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดทุกอย่างนะคะกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะเนาะ
เนาะ
ฝากอะไรไหม
ฝาก
ไอตินโสดครับ อายสสนน
เขินเลย
โอเค
ไม่ฝากอะไรแล้วฝากให้ดูคลิปนี้เยอะๆแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ก็คือผมแหว่งไปแล้ว
ไม่แหว่งสวยโอเค
แหว่งอยู่ได้อยู่
ขอตัวลาไปแล้วนะคะทุกคน
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ
สวยว่ะ เข้ามาแล้ว
เฮ้ยเหมือนที่ศึกใหม่เลย
แม่
หลวงพี่หลวงพี่
ทำไมแรงอ่ะ ฮิปฮอปมาทงอาทิตย์